สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเจมส์ ลาลีกา เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้ ชวนคุณผู้ชมพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์การลุ้นแชมป์ลาลีกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ณ เวลานี้ครับ เราอยู่ในช่วง ประมาณกลางเดือนธันวาคมนะครับ การลุ้นแชมป์เข้มข้นแบบสุดๆ เหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ เมื่อแอตเลติโก้ มาดริดทำสถิติชนะ หก นัดรวดนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมารั้งตำแหน่งรองจ่าฝูง มีแต้มตามหลัง มีแต้มเท่ากับบาร์เซโลนาครับ ที่ สามสิบแปด แต้มจาก สิบเจ็ด เกม แข่งน้อยกว่าบาร์เซโลนา หนึ่ง นัด ตอนนี้ที่เป็นรองก็คือผลต่างประตูได้เสียเพียงเท่านั้น ขณะที่เรอัล มาดริดอยู่อันดับที่สามของตาราง สิบเจ็ด นัด สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการขับเคี่ยวที่เข้มข้นอย่างมากเลย ถามว่าผมมองสถานการณ์นี้ยังไง ผมมองว่าเป็นกำไรของคนดูเลยนะครับ คนที่ชอบฟุตบอลสเปน คนที่รู้สึกว่าเบื่อการ แย่งชิงแค่สองทีม แค่มาดริด แค่บาร์ซ่า ปีนี้แอตเลติโกมาดีจริงๆนะครับ แล้วก็สร้างความแตกต่างในหลายๆเกมให้กับการลุ้นแชมป์ ตอนนี้มันเหมือนว่าการลุ้นแชมป์กำลังจะลุกเป็นไฟเลย แล้วถามว่าณเวลานี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต้มเท่ากัน แอตเลติโกมี การลงสนามน้อยกว่าบาร์เซโลนา ผมมองว่า เกมในวันเสาร์ที่จะเจอกันมีความสำคัญอยู่พอสมควรเลยนะครับ แอตเลติโก มาดริดจะไปเยือนบาร์เซโลนาที่โอลิมปิกเดมอนจูอิก เกมนี้จะทำให้เราเห็นทิศทางความเป็นไปของการลุ้นแชมป์อีกหนึ่งขยักนะครับ ถ้าบาร์ซ่าชนะ บาร์ซ่าก็จะฉีกหนีไปเป็นสามแต้ม อาจจะแข่งมากกว่าหนึ่งนัด แต่ นั่นคือความได้เปรียบที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้าแอตเลติโก มาดริดชนะ พวกเขาจะขยับแซงทางด้านบาร์เซโลนาไปสามแต้ม โดยที่ยังเหลือโปรแกรมแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด ก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบ แต่ถ้ามองกันในแง่ศักยภาพเชิงลึกจริงๆ ระยะยาวผมก็ยังมองว่าบาร์เซโลนายังดีกว่าทางด้านของแอตเลติโก มาดริดอยู่นิดๆ แต่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็มีปัญหา หนึ่งเลยก็คือสำหรับบาร์เซโลนาปัญหาอยู่ที่เรื่องของ อ่าแท็กติกการเล่นที่ณเวลานี้มันดูเหมือนว่าจะโดนคู่ต่อสู้จับทางได้ในหลายๆแท็กติกสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกการเช็คล้ำหน้าการดันลายสูงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องของเกมรุกที่บทจะไม่มา มันก็ไม่มาเลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ นี่คือสิ่งที่ฮันซี่ ฟลิคต้องพยายามแก้ไขครับ ขณะที่แอตเลติโก มาดริดตอนนี้ดูเหมือนว่าอะไรอะไรจะลงตัว หลังจากที่ออกสตาร์ทซีซั่นมีมีตูปัดตูเป๋นะครับ มีทำแต้มตกหล่นไปจนหลายคนมองว่าหลุดวงโคจรไปแล้ว ณ เวลานี้ดูเหมือนว่าฮูเลี่ยน อัลวาเรซจะเล่นได้เข้าขารู้ใจกับอองตวน กรีซมันน์มากขึ้น แดนกลางลงตัวที่คู่ระหว่างปาโบ บาริโอสกับทางด้านโรดริโก เดอปอ ซึ่งได้ทั้งรุกทั้งรับบู๊บุนนะครับ ลูกสดลูกเก๋าทำให้เกมค่อนข้างนิ่ง ช่วยแนวรับได้ดียิ่งขึ้น ปรับมาเล่น back four ได้อย่างสบายใจ แต่สิ่งที่แอตเลติโก มาดริดยังไม่เคยเจอเลยก็คือปัญหาเรื่องของอ่าผู้เล่นบาดเจ็บ แล้วก็เรื่องของผู้เล่นฟอร์มตก ซึ่งเอาจริงๆต้นฤดูกาลเนี่ยมันไม่ถึงกับเรียกว่าฟอร์มตกนะครับ ซึ่งในหนึ่งฤดูกาล แต่ละทีมจะต้องเจอปัญหาเจอกับช่วงเวลาแบบนี้ ตอนนี้แอตเลติโก มาดริดยังไม่อยู่ในช่วงนั้น และถ้าอยู่ในช่วงนั้นเมื่อไหร่ตกเมื่อไหร่ น่าสนใจครับว่าพวกเขาจะหลุดวงโคจรไปไกลมากน้อยแค่ไหน ส่วนเรอัล มาดริดอันดับที่สามผมมองว่า พวกเขายังมีโอกาสอยู่เสมอ ถ้ามองว่านี่คือการ แข่งขันวิ่งมาราธอนนะครับ เรอัล มาดริดถือว่ากำลังทำผลงานได้อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับ ถึงจะไม่เคยขึ้นนำไม่เคยเป็นจ่าฝูงของตาราง แต่ในกลุ่มลุ้นแชมป์เรอัล มาดริด อยู่ในนั้น มาตลอดเวลา ตั้งแต่นัดแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรอัล มาดริดลงตัวลงล็อกนะครับ แก้ปัญหาเรื่องของอ่าความสมดุลของทีมได้ เรื่องของเอ็มบัปเป้กับวินิซิอุส จูเนียร์ถ้าคลิกกันเมื่อไหร่นะครับ เชื่อเลยว่าทางด้านของมาดริดนั้นมีโอกาสที่จะแซงไปไกลเลยนะครับ ถึงตรงนี้ มองว่าใครเหลื่อมกว่าใคร ผมมองว่าโอ้โหมองยากมากครับ ถึงแอตเลติโกจะดูแรงขึ้นมา แต่ผมพูดเอาไว้เลยนะวันนี้ว่าเดี๋ยวจะมีช่วงแผ่วช่วงยุบ ยิ่งถ้าหากว่ากรีซมันน์ drop ลงไปหรือเจ็บไป นั่นแหละครับ เราจะได้เห็น สิ่งที่แอตเลติโก มาดริด จะต้องเผชิญ ซึ่งมาดริดกับบาร์ซ่าเผชิญมาแล้วนะครับ การลุ้นแชมป์สนุกแน่นอนครับ ปีนี้ยากที่จะชี้ได้ว่าใครจะมานะครับ หรือว่าใครจะเข้าวิน แต่โดยภาพรวมณสถานการณ์ปัจจุบัน ผมให้คู่ขี้สูสีกันทั้งสามทีม มีโอกาสคว้าแชมป์พอๆกันนะครับ มีโอกาสคว้าแชมป์พอๆกัน ก็ เสาร์นี้ดูครับ บาร์ซ่าเจอแอตเลติโก แล้วเราจะได้เห็นกันนะครับว่าทิศทางการลุ้นแชมป์อีกหนึ่งขยักจะเป็นแบบไหน บาร์ซ่าชนะ บาร์ซ่าก็จะได้เปรียบ แต่ไม่ได้เหนือกว่าแอตเลติโกหรือมาดริดมากนักหรอกครับ เพราะว่าบอลของฮันซี่ ฟลิคนั้นยังไม่เสถียรยังไม่นิ่ง ขึ้นขึ้นลงลงสวิงบ่อยมาก